สวัสดีครับพบกับรายการชุมชนคนอาสาเช่นเคยนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นประจำทุกวันศุกร์นะครับที่เราจะนำเสนอในช่วงของตะลุยชุมชนซึ่งวันศุกร์นี้มีสองชุมชนด้วยกันนะครับที่เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปตะลุยนะครับชุมชนแรกเป็นชุมชนในพื้นที่ภาคใต้เป็นชุมชนในอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะครับซึ่งถ้าพูดถึงอำเภอจะนะแล้วคนที่เลี้ยงนกนกเขาชวาเสียงก็คงจะรู้ดีนะครับว่าที่นั่นถือว่าเป็นเมืองหลวงของนกเขาชวาเสียงของประเทศไทยหรือว่าของอาเซียนก็ว่าได้นะครับล่าสุดทางชาวอำเภอจะนะเองคนเลี้ยงเขานกชวาเองสามารถพัฒนามาตรฐานการเพาะเลี้ยงการเพาะพันธุ์จนได้รับการยอมรับไปทั่วอาเซียนนะครับและล่าสุดเขาเตรียมจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันนกเขาชวาเสียงสากลครั้งที่หนึ่งด้วยนะครับ อำเภอจะนะทำให้อำเภอนี้เป็นเมืองหลวงของนกเขาชวาเสียงได้อย่างไรไปติดตามพร้อมๆกับคุณไพศาลรัตนะผู้สื่อข่าวของเราที่ภาคใต้ได้เลยครับ
ภาพที่เห็นอยู่ด้านหลังนะฮะคุณผู้ชมฮะมีกรงนกเขาเป็นพันๆกรงพันๆนกนะฮะคือบรรยากาศของการแข่งขันนกเขาชวาอาเซียนครั้งที่หนึ่งที่เกิดขึ้นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาว่ากันว่านี่จะเป็นบรรทัดฐานจะเป็น ก้าวแรกที่จะนำไปสู่การกำหนดกรอบทิศทางในเรื่องของการผลักดันให้อำเภอจะนะเนี่ยเป็นศูนย์กลางของเมืองแห่งนกเขาชวาอาเซียนวันนี้เนี่ยผมได้รับเกียรติจากคุณอุทิศชูช่วยฮะนายกอบจจังหวัดสงขลาเนี่ยจะมาพูดคุยถึงการยกระดับการพัฒนาทิศทางของเรื่องของนกเขาฮะจากนี้ไปเนี่ยเรื่องของประชาคมอาเซียนจะไม่ได้พูดกันเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจแต่วันนี้เราจะมาคุยกับเรื่องของนกเขาฮะนายกครับจากนี้ไปเนี่ยอำเภอจะนะว่ากันว่าจะก้าวไปสู่การเป็นศูนย์กลางอาเซียนการจัดการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยจะช่วยผลักดันให้เป็นไปในทิศทางนั้นได้ยังไงครับนายกครับ
ครับสำหรับการจัดการแข่งขันนกครั้งนี้นะครับ
ฮะ
ก่อนที่จะ มีการแข่งขันเนี่ยครับมีการประชุมกัน สี่ประเทศด้วยกันนะครับที่ที่ที่เป็นสมาชิกอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
มีประเทศไทยประเทศมาเลเซียประเทศอินโดนีเซียแล้วก็ประเทศสิงคโปร์
ฮะ ฮะ ครับ
ได้ไปประชุม แต่ละประเทศนะครับ
ครับ
เราผลัดกันเป็นเจ้าภาพ
ฮะ
ประชุมครั้งที่หนึ่งที่ประเทศมาเลเซีย
ครับ
ครั้งที่สองที่ประเทศไทย
ครับ
และครั้งที่สามที่ประเทศ อินโดนีเซียประเทศเมืองสุราบายา
ครับ
สุดท้ายที่ สุราบายาเนี่ย
ฮะ
กำหนดให้มีการจัดตั้ง ประชาคมผู้เลี้ยงนกเขาชวาอาเซียนขึ้น
ครับ
นะครับคือ การขับเคลื่อนเรื่องอาเซียนเนี่ยไม่เฉพาะเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมนะครับแต่ว่าถือว่า
ครับ
วิถีชีวิต วัฒนธรรมของการเลี้ยงนกเขาชวาเสียงเพื่อ
ครับ
เพื่อการประกวดหรือเพื่อการ
สันทนาการ
สันทนาการเพื่อความเพลิดเพลินเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่อาเซียนเนี่ยนะครับ
ครับ ฮะ ครับ
มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับหมายความว่าการเลี้ยงนกเขาชวาเสียง
ครับ
ของสี่ประเทศ ที่เรากำลังนิยมกันอยู่ขณะนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
จะเป็นอีกหนึ่งอัตลักษณ์ของความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างพี่น้องประชาชนเพราะว่าเราพูดถึงอาเซียนเนี่ยเราพูดถึงความร่วมมือเราพูดถึง
ครับ
ความรักความสามัคคีกันเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมที่จะทำให้คนรักคนสามัคคีกันเนี่ยนะครับหนึ่งในกิจกรรมนั้นเนี่ยก็คือการเลี้ยงนกเขาชวาเสียง
ฮะ ครับ
แล้วก็มาประกวดมาประชันกันใช้นกมาเป็นเครื่องมือเพื่อสร้างความรักความสัมพันธ์ที่ดีของประเทศอาเซียนด้วยกันนะครับ
ครับ ฮะ ครับ
จึงเป็นที่มาของมติที่สุราบายาว่า
ครับ
ให้ประเทศไทยเนี่ยนะครับเป็นประธานคนที่หนึ่ง
ฮะ ฮะ
เป็นประธานคนแรก
ครับ
แล้วที่เหลืออีกสามประเทศเนี่ยเป็นอุปนายกหรือเป็นรองประธาน
ครับ
นะครับของประชาคมผู้เลี้ยงนกเขาชวาเสียงอาเซียนขึ้น
ครับ ฮะ
นะครับ
ฮะ
และกำหนดว่าทุกปีจะต้องมีการแข่งขันและผลัดกันเป็นเจ้าภาพ ปีนี้นับหนึ่ง
ที่บ้านเรา
ที่บ้านเรา
ครับ
ที่ประเทศไทยและที่อำเภอจะนะด้วย
ครับ ฮะ
ทำไมต้องเป็นประเทศไทยทำไมต้องเป็นอำเภอจะนะนะครับแน่นอนที่สุดครับ
ครับ
ทุกประเทศยอมรับในความเป็นเป็นผู้นำด้านการพัฒนาการเพาะเลี้ยงนกเขาชวาเสียงของประเทศไทยและของอำเภอจะนะของเรานะครับจึงเป็นที่มาว่าหนึ่งประธานคนแรกของประชาคม
ฮะ
ผู้เลี้ยงนกเขาชวาอาเซียนเนี่ยต้องเป็นประเทศไทย การแข่งครั้งแรกก็ต้องเป็นประเทศไทยวันนี้มีนกเข้าแข่งขันสี่ประเทศเนี่ยนะครับ ถึง หนึ่งพัน กับสี่สิบเก้า นก
ครับ
นะครับ หนึ่งพัน กับสี่สิบเก้า นก
ฮะ
ซึ่งถือว่าเป็นสนามแข่งที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนที่เราเคยทำมานะครับ
ครับ
ประการต่อมานะครับกำหนดให้ คณะกรรมการที่เป็นประธานเนี่ยนะครับ อยู่ในวาระได้ สี่ปี
ครับ
แล้วก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะครับแต่ละประเทศเนี่ย เปลี่ยนกันเป็นประธานแล้วก็
ครับ
กำหนดให้มีการแข่งทุกปีครับปีนี้แข่งที่ประเทศไทยปีหน้าต้องไปมาเลเซียปีหน้าโน้นต้องไปอินโดนีเซียปีหน้าโน้นก็ต้องไปที่
ฮะ
สิงคโปร์
ครับ
นะครับนี่คือกิจกรรมที่จะเริ่มนับหนึ่งที่จะนะสงขลาของเราครับ
กรอบกติกาการแข่งขันรวมถึงมาตรฐานกฎเกณฑ์ทุกอย่างจะเหมือนกันหมดเลยในทุกชาติในอาเซียนโดยมีบรรทัดฐานเกิดจากการแข่งขันครั้งนี้ถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับจะมีการประชุมพูดคุยกันนะครับว่านกเขาลักษณะดีที่มีเสียงสำเนียง
ครับ ครับ
ร้องสำเนียงขันอย่างนี้เนี่ย เป็นเป็นเป็นลักษณะของสากลที่ ทุกประเทศในอาเซียนเนี่ยยอมรับว่า เป็นนกลักษณะดีเป็นนกเสียงดีนะครับ
ครับ
ประการที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำเสียง
ครับ
ประการที่สองเนี่ยพยางค์หน้า พยางค์กลาง
ครับ
พยางค์ท้ายนะครับแล้วก็ความขยัน
ฮะ
นะครับ น้ำเสียงจะเป็นอย่างไรก็เหมือนกับนักร้องนะครับ
ครับ
นักร้อง เอ่อ ผมเปรียบเทียบกับนักร้องเสียงสากล
ฮะ
เสียงแบบ เสียงอมตะว่างั้นเถอะนะฮะ
ครับอืม
เช่น สุเทพชลินนันทนาคร
ครับ
นักร้องรุ่นเก่าๆที่เป็นเสียงเรียกว่าอมตะทุกคนทุกเพศทุกวัยฟังเมื่อไหร่ก็เพราะเมื่อนั้น
ให้การยอมรับเหมือนกันหมด
ให้การยอมรับเหมือนกัน
ครับ
นะครับ นกเขาก็เช่นกันครับต้องมีน้ำเสียงที่ในลักษณะที่ทุกคนเนี่ยฟังแล้วเพราะเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ อืมครับ
แต่จะเพราะแบบเสียงสูงเสียงหวานเสียงเอ่อเอ่อเอื้อนเอ่ยอะไรเนี่ยก็ค่อยไปว่าในรายละเอียด
ครับ
หมายถึงว่า น้ำเสียงดีแล้วเนี่ยพยางค์หน้าต้องขึ้นดีด้วย
ครับ
พยางค์กลางนะครับ มีน้ำเสียงที่ฟังแล้วเนี่ยถูกจังหวะถูกโน้ตนะครับ
ครับ
เสียงนกเขาเหมือนกับดนตรี
ฮะ
นะครับมีเสียงสูงเสียงต่ำเสียงจังหวะเป็นจังหวะนะครับพยางค์ท้ายและความขยันนกเขานี่ต้องขยัน
ครับ ครับ
ต้องขยันร้องถึงจะเป็นนกเขาที่ดีของอาเซียนได้ครับ
ครับจากนี้ไปทิศทางการยกระดับการพัฒนาให้จะนะเป็นศูนย์กลางของเมืองนกเขาในอาเซียน
ครับ
อบจวางแนวทางในการผลักดันไว้ยังไงบ้างครับ
แน่นอนที่สุดครับ ภาครัฐภาคราชการเราเนี่ยคงไปขับเคลื่อน
ครับ
โดยปราศจากความร่วมมือของพี่น้องประชาชนไม่ได้
ครับ
ผมอยากจะกราบเรียนกับท่าน ผู้ชมที่เคารพว่า อำเภอจะนะเนี่ยนะครับ เป็นอำเภอที่มีการเลี้ยงนกเขาชวาเสียงอยู่ในบ้านทุกบ้านผมกล้ารับประกันอย่างนั้นนะครับ
ฮะ
และอยู่ในสายเลือด เพราะที่นี่เนี่ย เริ่มเมื่อหกสิบสองปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
มีนักการพานโรงของที่ว่าการอำเภอจะนะท่านหนึ่งเนี่ยท่าน ไป เอานกเขาป่า
ครับ
นกเขาที่อยู่ในธรรมชาตินะครับ มาเลี้ยง แล้วก็ให้คุ้นเคยมาพัฒนามาผสมพันธุ์
ครับ
พัฒนาสายพันธุ์จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเพาะเลี้ยงที่อำเภอจะนะและทุกคนเห็นว่าเป็นเรื่องที่จะก่อให้เกิดการสันทนาการที่ดี ก่อให้เกิดความรื่นรม
ครับ
ก็แพร่ขยายนะครับจนกลายมาเป็นอาชีพ
ครับ
จนกลายมาเป็น เรียกว่าโอท็อปประจำจังหวัดประจำอำเภอจะนะของเราก็ว่าได้ครับ
ครับ อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับเป็นอำเภอที่ได้รับการยกย่องว่ามีประชาชนเลี้ยงนกเขาเป็นจำนวนมากและที่นี่ยังได้รับการยกย่องให้เป็นดินแดนแห่งเมืองนกเขาชวาด้วยเพราะที่นี่มีนกเขาพันธุ์ดีมีฟาร์มเพาะเลี้ยงที่ดีมีนกเขาที่ได้รางวัลมาทั่วฟ้าเมืองไทยนกเขาราคาที่นี่เนี่ยเป็นล้านๆเลยนะฮะวันนี้เนี่ยจากความชื่นชอบของคนกลุ่มเล็กๆสู่สนามแข่งเล็กๆได้มีการผลักดันได้มีการยกระดับจนเกิดการแข่งขันนกเขาชวาเสียงในระดับอาเซียนเป็นครั้งแรกนะฮะคุณผู้ชมวันนี้ผมอยู่กับคุณสมหมายฮะซึ่งเป็นอุปนายกสมาคมนกเขาชวาเสียงแห่งประเทศไทยเป็นคนที่นี่แหละฮะจะมาพูดจะมาเล่าให้ฟังว่าจากความชื่นชอบแล้วทำไมวันนี้ถึงกลายเป็นการแข่งขันในระดับภูมิภาคในระดับอาเซียนได้ฮะคุณสมหมายฮะมันเป็นมายังไงฮะอำเภอจะนะถึงได้รับการกล่าวขวัญในประเทศภูมิภาคอาเซียนอินโดนีเซียก็ดีมาเลเซียก็ดีสิงคโปร์ก็ดีให้การยกย่องว่าที่นี่เนี่ยมีนกเขาพันธุ์ดีอยู่เยอะแยะมากมาย
ครับ นกเขาชวาเนี่ยมัน มันมีประวัติความเป็นมาครับ
ฮะ
อยากจะเรียนให้ทราบว่านกเขาชวาเนี่ยเดิมไม่ได้เป็นสัตว์ที่ผสมพันธุ์ในบ้านครับ
ครับ
เดิมเนี่ยนกเขาชวาเนี่ยเป็นสัตว์สงวนของกรมป่าไม้เพราะมันเป็นสัตว์ป่า
อ่าฮะ ครับ
นะครับ ทีนี้ คนปักใต้จะนะครับเป็นคนที่ชอบสมัยก่อนเนี่ยมีอยู่ไม่กี่คนครับเขาก็ไปหานกในป่าที่เสียงดีๆเนี่ย
ครับ ฮะ ครับ
ไปต่อนกมาไปดักนกมา
ครับ
แล้วก็ เอามาเลี้ยง
ฮะ
ก็เอามาผสมพันธุ์แล้วก็พัฒนาพันธุ์มาเรื่อยๆ
ครับ
เพราะนั้น ก็เป็นตำนานว่านกเขาชวาเสียงที่พัฒนาพันธุ์มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มันเป็นนกเขาชวาที่เกิดการผสมพันธุ์ครั้งแรกขึ้นที่จะนะ
ที่นี่
ครับ
ครับ
คนที่ชอบในจังหวัดอื่นๆในหมู่บ้านอื่นก็มาซื้อมาหาเอาจากที่จะนะ
ครับ ต้องมาที่นี่แหละ
ครับไปเลี้ยง
ครับอืม
ตั้งแต่อดีต
ครับ
ถ้าตามที่เราศึกษา สอบถามคนที่ผสมพันธุ์ได้เป็นคนแรกเนี่ย
ฮะ ครับ
ก็ประมาณเกือบเจ็ดสิบปี
โอ้โหนานมากแล้วนะฮะ
ที่ที่ครับที่เขาเลี้ยงมาแล้วก็
ครับ
คนก็นิยมชอบมากขึ้นแล้วก็เป็นโชคดีของจะนะ
ครับ ครับ
ที่ภูมิปัญญานี้ได้ถ่ายทอดให้กับคนรุ่นหลัง
อ๋อ
แล้วก็มีการผสมพันธุ์นกที่จะนะ
ครับ
มีเป็นสายพันธุ์ดี
ครับ
ทุกที่จะต้องเอาจากที่นี่ไปผสม
ครับ
จนในที่สุดในประเทศไทยทุกจังหวัด
ฮะ
หรือว่าประเทศเพื่อนบ้านมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียเนี่ย ก็ยอมรับว่าจะนะ
ครับ
คือเมืองหลวงของนกเขาชวา
โอ้เขายกย่องขนาดนั้นเลย
ครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่เพราะทุกคนก็ต้องมาหานกเขา
ครับ อืมครับ ครับ
ชวาที่จะนะ
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่
ครับ
ถูกพัฒนามาโดยภูมิปัญญาที่ต่อเนื่องและยาวนาน
ครับ อืม
ก็เอาไปผสมพันธุ์ที่อื่น
คือนกเขาจะนะเนี่ยนอกจากจะขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของคุณภาพเสียงร้องแล้วยังเป็นสินค้ายังเป็นถือว่าเป็นโอท็อปอย่างดีเลยใครอยากเลี้ยงนกเขาใครอยากได้นกเขามาจะนะหมด
ครับเดิมเดิมจริงๆคนที่เลี้ยงนกเขาเนี่ยไม่ได้เลี้ยงเพื่อธุรกิจนะครับไม่ได้เลี้ยงเพื่อทำธุรกิจเพื่อเป็นรายได้
ฮะ เลี้ยงความสุขส่วนตัว
แต่เป็นการเลี้ยง เพราะความชอบ เสียงขันของนกเขา
อ่าเป็นกิจกรรมสันทนาการ
ทีนี้ต่อมาพอพอมีคนชอบเขาเยอะเขาก็ต้องไปซื้อหา
อ๋อ
ก็กลายเป็นการซื้อขายเป็นธุรกิจ
ครับ อืม
ซึ่งขณะนี้คิดว่าเป็นธุรกิจที่เป็นอาชีพได้เลย
โอ้ครับ
ไม่เฉพาะ ผสมพันธุ์นก
ฮะ
และก็ขายนกอย่างเดียว
ครับ
คน ทำกรงขายก็สามารถที่จะขายกรงได้
ครับ อืม
คนตัดผ้ากรงนกก็เป็นอาชีพได้
ครับ
คนทำนาเพื่อเป็นข้าวนกเขาก็เป็นอาชีพได้
ครับ อืมครับ
คนที่ทำตะขอนกเนี่ยเป็นเป็นฝีมือที่
ฮะ
มันเป็นอะไรฝีมือทำด้วยมือเนี่ยครับ
ครับ อ่าเป็นงานศิลปะด้วย
ราคาก็แพงก็เป็นงานศิลปะ
ครับ
ก็สามารถที่เป็นอาชีพได้
อืมครับในจะนะฮะ
มันประกอบอาชีพเยอะเลยครับ
คุณสมบัติฮะในจะนะมีฟาร์มนกเขาปัจจุบันเนี่ยเยอะมากแค่ไหนฮะสักสักสิบยี่สิบสามสิบราย
โอ้เยอะมากเยอะมากครับเยอะ โอ้เป็นร้อยครับเป็นร้อยครับ
เป็นร้อยเลยนะฮะ
ผมว่าที่จะนะเนี่ย
ฮะ
น่าจะไม่ไม่ต่ำกว่าสามร้อยความ
โอ้ที่ทำเป็นฟาร์มเป็นกิจลักษณะเลย
ที่ทำเป็นความ คำว่าความที่ผมว่านี่หมายถึงว่า เลี้ยงตั้งแต่สิบกรงผสมขึ้นไป
โอ้ฮะ
เพราะขณะนี้ เราได้ร่วมมือกับกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรเนี่ย
ครับ
ขณะนี้เราทำเป็นมาตรฐานความนกเขาชวาแห่งประเทศไทย
ครับ โอ้ อืมถึงขนาดนั้นเลย
ครับผมตอนนี้
ครับ
ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วประกาศใช้เรียบร้อยแล้วครับ
ครับตอนนี้เนี่ยเรื่องของในแง่ของเศรษฐกิจทุกคนมีงานทำจากเรื่องของนกเขาจากความชื่นชอบจากการเลี้ยงเอาไว้ฟังเสียงตอนนี้จะทำกรงก็ดีจะทำฟาร์มก็ดีจะเป็นอาหารนกก็ดีคนจะนะมีรายได้ต่อปีที่เกิดจาก นกเขาเนี่ยมันนำรายได้เข้าสู่อำเภอของเราปีหนึ่งหนึ่งเนี่ยสักประมาณเท่าไหร่ฮะตัวเลขกลมๆเลยสิบล้านสิบล้านหรือว่ามันเกินกว่านั้นฮะ
พูด พูดถึงปัจจุบันเนี่ยรายได้ที่เกี่ยวเนื่องกับนกเขาไม่เฉพาะขายนกขายกรงทั้งหมดเนี่ยครับ
ครับ อืม ฮะ
ผมว่าตอนนี้มีน้อยแล้วครับ มีน้อยผมว่าปีหนึ่งตอนนี้อยู่ที่ประมาณน่าจะไม่เกินห้าสิบล้าน
อืมครับ
แต่ในอดีตเนี่ยเราเคยได้ถึงหลายร้อยล้าน
อืมครับ
เหตุผลเพราะว่า